สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยแอนอรดีที่น่ารักทุกท่าน เพื่อนๆทุกท่านนำค่ะ แอดมาทักทายกับพี่น้องช่วงบ่ายๆของวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกหกค่ะ มาอัปเดตข่าวของวงหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย ให้พี่น้องได้รับทราบกันค่ะ เมื่อคืนนี้หมอลำใจเกินร้อย ไปทำการแสดงที่บ้านเมืองหงส์ตำบลเมืองหงส์อำเภอจตุภาคพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นตาสงสาร วงหมอลำใจเกินร้อยแห้งค่ะพี่น้อง ฝนตกเบิดคืนบ่หยุดเลยนะคะ น่าเห็นใจทางเจ้าภาพเพิ่นนำค่ะ แต่ถึงฝนสิตกทางวงหมอลำใจเกินร้อยยังทำการแสดงให้พี่น้อง ที่ไปชมด้านหน้าเวทีได้รับชมกันแบบว่า กางฮ่มร้องลำกันเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง แอดได้เบิ่งคลิปบอสบอยแล้วเป็นตารู้ตนหลายค่ะ ใจเกินร้อยสมชื่ออีหลีเนาะค่ะเนาะ แสดงกันจนถึงตีสามฝนกะบ่มีทีท่าสิหยุดค่ะ จนในที่สุดบอสบอยสิริชัยได้ขอพี่น้องที่ตากฝนชมการแสดง ขอว่าสิหยุดเล่นค่ะ ขอเต้ยลาช่วงประมาณตีสามซึ่งทางแฟนคลับหน้าเวทีส่งเสียงตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ เพิ่นก็เข้าใจหมอลำคือกันเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องแฟนคลับวงหมอลำบอยสิริชัย คงสิได้ชมคลิปบอสบอยกันไปแน่แล้วเนาะค่ะ แอดชมแล้วก็อดสินำมาเว้าบ่ได้ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน บางพื้นที่ฝนตกแฮงตกหลายเฮาก็ต้องทำใจกันค่ะ งานใดฝนบ่ตกก็ถือว่าเป็นโชคดีของทางเจ้าภาพไปเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้นอกจากแอดสิมาเว้าเรื่องงานเมื่อคืนแล้ว แอดได้ไปชมคลิปที่บอสบอยสิริชัยเพิ่นได้เว้าถึงครั้งแรกที่เพิ่นเริ่มคิดสิเปิดวงหมอลำเป็นของเจ้าของหรือวงใจเกินร้อยของเพิ่นณปัจจุบันนี้เนาะค่ะ ที่ไปที่มาแรกเริ่มเพิ่นได้เตรียมการจั่งใดแบบใด แอดได้นำคลิปเสียงบอสบอยสิริชัยมาฝากให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเป็นบางส่วนค่ะ แอดต้องขออนุญาตและขอขอบคุณบอสบอยสิริชัยใจเกินร้อยเด้อค่ะ ที่ได้นำคลิปเสียงมาลงให้พี่น้องแฟนคลับได้รับชมและฟังอีกครั้งหนึ่ง แอดขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปให้จนจบเด้อค่ะพี่น้อง มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะ
ที่สิผมสิเฮ็ดวง ผมสิเป็นคนคิดอยู่ตลอด แต่ค่อยสิบ่ค่อยเว้าปรึกษาผู้ใดดอกเพราะว่าปีแรกที่ตั้งวงเนี่ยมันปรึกษาไผบ่ได้บ่มีคนเห็นดีนำบ่บ่ยินดีได้ยินดีอยู่แต่ว่าบ่มีคนเห็นดีเพราะว่าคิดว่ามันสิเป็นไปบ่ได้แต่ในใจเจ้าของนี่มันมันพอแห้งแล้วพอเวลาสิเฮ็ดหยังสักอย่างหนึ่งเนี่ยเอาวงมันวงหมอลำวงหนึ่งมันมีหยังแน่ที่สิเป็นหลักเฮาก็เจาะเอาเอาเรื่องหมอลำเฮาก็ต้องหา เฮาสิไปหาไผอ่าเรื่องเวทีเฮาเฮ็ดเนี่ยเฮาสิไปหาไผเรื่อง หางเครื่องนี่ เฮามีเนี่ยเฮาสิไปหาไผนักดนตรีมันมีอยู่สี่อย่างหลักๆซ้ำนี่บัดนี้ผมก็คิดอ่ะเห็นอาจารย์ช่วงนั้นอาจารย์ไปพากย์เรื่องให้วีรพงษ์เนาะผมก็เปิดไปเห็นคลิป วีรพงษ์วงศิลป์พอดีก็เลยเห็นเสียงอาจารย์พากย์เอ้า นี่ละว่าเลยแอดเฟซอาจารย์ไป อาจารย์ครับจำผมเนี่ยผมมื้อนั้นไปซื้อผ้าเด้ตอนหาทุกอย่างไว้เนี่ย หาเตรียมเตรียมเรื่องหลักๆไว้เนี่ย บ่ทันได้ปิดวงระเบียบผมเรื่องก่อนลำปรึกษาอาจารย์ผมหาครูฝึกหาอย่างบ่ทันได้ปิดแต่ว่าผมบ่ทันได้ประกาศบอกใครเด้อันนี้เว้าเด้ออันนี้ผมปรึกษาก่อน เพราะว่ามันบ่ทันปิดวงระเบียบเนาะต้องให้เกียรติเพิ่นก่อนนะต้องต้องปิดอย่างเป็นทางการแล้วเพิ่นประกาศให้เราจังจังสิได้ประกาศบอกคนฮู้แต่ว่าในขณะนั้นผมเตรียมการไว้แล้ว
ไปหาก่อนไปหาเฮ็ดเรื่องลำน่ะหมอลำก็ยังพอได้หลายตัวเด้
ครับ
หมอลำมันหลาย
บ่ทันฮู้จักซ้ำ
เดี๋ยววันนี้จังได๋จังหัวไปว่าสัญญาเอ่อมาบ่คุยเรื่องลำเดี๋ยวผมสิไปสัญญาเฮ็ดสัญญาต่อได้บ่นะหมอลำบ่ทันได้มีอันนั้นอันนั้นคณะเนี่ย ลำเนี่ย
โปสเตอร์มีใบเดียวตอนนั้นบ่ทันได้บ่ทันได้มีผลงานนี่ครับงานเข้าสามสิบประมาณสี่สิบงานผมเว้าให้ผมฟังลูกน้องไปเว้าลับหลังผมว่าผมตั๋ว แล้วเราตั๋วเราย่านเขาบ่อยู่นำพะนะเว้าให้คนฟังคนก็ว่าผมคุยเอามันมีอีหลีมันเฮ็ดจังได๋แต่ผมก็ยังบ่เชื่อ งานหันบางมือเข้าสามงานฟ้อนอ้อมเฮียนกับแม่เลยการได้รับงานงานหนึ่งนี่มันคืออหย่างที่พิเศษสุดเลยเพราะว่าเขาบ่คิด บ่คิดว่าผู้สิมาจ้างเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้มั่นใจในศักยภาพว่าสิเฮ็ดให้คนเชื่อมั่นเอาเงินแสนรับแสนห้าเนาะ เอาเงินแสนห้ามาจ้างเฮามันก็บ่แม่นเงินน้อยเด้ เพิ่นเลยประกาศว่าบอยศิริชัยว่าซั่น
สิริชัย บัดนี้ผู้นี้เพิ่นก็เลยถือถือเอาเลย
เอาเลย
บัดนี้พอ
น้ำใหญ่เขาว่าบอยสารคามเนาะ บอยสารคามบ่ทันมีชื่อที่หมายถึงว่าบอยนี่มาจากสารคามซื่อๆนะ